สนามที่มุ้ยซ้อมนี่เป็นสนามซ้อม ที่อยู่ทางด้านหลังสุดนะครับของซิวดาดเดปอร์ติวา ย่านมาคาดาออนดาครับ ด้านหลังนี้ก็จะติดกับ park ขนาดใหญ่ครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ครับ จาก warm up นะครับก็มาถึงกับการลงทีมแบบเต็มสนามครับ มุ้ยนั้นอยู่ใน เสื้อสีแดงนะครับ ผู้เล่นตัวดังๆที่มุ้ย เล่นด้วยนะครับ ในวันนี้ก็มีคอเก้ปูริโดในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็ โดมิโกซิสมาครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายซิสมานี่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วง ปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับมาจากราซิ่งซานตันเดแต่ว่าเดิมทีแล้วนะเขาเป็นเด็กปั้นของสโมสร Atletico Madrid แห่งนี้ครับ ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งก็คือโอลิเบตอเรสครับ นี่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 18 ปีครับ ของทีม Atletico Madrid ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามครับ ได้รับการจับตามองจากสื่อมวลชนของสเปนมาก คนนี้ก็เล่นอยู่ในทีมของมุ้ยครับในช่วงครึ่งแรกในเสื้อสีแดงเช่นเดียวกันนะครับรูปร่างเล็กนะครับแต่ว่า คล่องแคล่วแล้วก็แข็งแกร่งมากครับ ซึ่งจะว่าไปนี่ก็เล่นในตำแหน่งคล้ายๆกับมุ้ยครับ วันนี้มุ้ยถูกจับให้ยืนในตำแหน่ง กองหน้าตัวต่ำนะครับ กับการเล่นในครั้งนี้นี่แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การซ้อมนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า นักเตะในสนามนี้เล่นกันแบบจริงจังมากครับมีการปะทะกันหนักๆ ครึ่งแรกนี้ต้องบอกว่ามุ้ย มีโอกาสโดนบอลน้อยมากครับ จังหวะจากโคนไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับ เจ้าตัวพยายามวิ่งหาพื้นที่แล้วแต่บอลไม่ค่อยมาถึงครับ ไม่ค่อยได้บอลในตำแหน่งสวยๆไม่ได้โชว์สักเท่าไหร่ เอาละครับเป็นจังหวะของมุ้ยแล้วครับให้บอลขึ้นมาลูกนี้ คุณผู้ชมจะสังเกตครับว่าเกมเคลื่อนที่ไปเร็วมากครับ บอลเท้าสู่เท้าของ ผู้เล่นนะครับ ที่แม้ว่าจะเป็นชุดเบแต่ว่า ค่อนข้างรวดเร็วครับ ทั้งเร็วแรงแล้วก็แม่นยำ ทุกคนในสนามนี้ต้อง move อยู่ตลอดเวลาครับ ในจังหวะนี้ครับมุ้ยจ่ายเนี่ยครับจ่ายเสียครับพยายามจะดีดไซด์ก้อยออกทางด้านขวาครับแต่ว่าผิดเหลี่ยม ก็พลาดไปครับ จุดหนึ่งที่สังเกตได้ชัดนะครับกับการเล่นในวันนี้ก็คือ ในจังหวะการไล่บอลหรือว่าการแย่งบอลนะครับมุ้ยนี่ยังแย่งบอลจากเท้าของ เพื่อนร่วมทีมไม่ได้เลยครับ นี่เป็นจุดหนึ่งครับที่ต้องเร่งแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น หลายเที่ยวครับที่มุ้ยตีรถเปล่าครับ วิ่งแล้วสปีดแล้วบอลไม่มาถึงนะครับ ในจังหวะนี้ก็พลาดไปอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้เล่นจากทีมชุดเบนี่ก็ จะมีเด็กต่างชาติเข้ามาผสมด้วยนะครับ ทั้งเด็กสเปนเองแล้วก็เด็กแอฟริกันนะครับ ที่มีแววและทางสโมสร Atletico Madrid ก็ดึงมา อยู่ในอะคาเดมี่ครับแล้วก็ปั้นขึ้นมา